มันอันตรายมากเลยนะที่จะไปคนเดียว เอานี่ไปสิ
เย้ ฉันได้ดาบแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ฉันมีคำถามจะมาถามเจ้า มาที่ฉันใกล้ๆสิ ใกล้กว่านี้อีก
คุณรู้ทางไปบ่
What the fuck?
มาเลยพี่น้องครับ
That way, that way, that way. That way, that way, that way.
ต่อมา
ก็วิ่งสิครับ
โอ้ว้าว คุณรู้ทางไปบ่
อะไรอีกแล้วเนี่ย
มาเลยพี่น้องครับ
That way, that way, that way.
นี่คือราชินีที่แท้จริง
That way, that way, that way.
นี่คือของขวัญที่จะมอบให้แก่ราชินี
That way, that way, that way.
หากคุณกำลังตามหาทางไปแล้วก็ง่ายๆเพียงแค่คุณกดติดตามมาโคบสตูดิโอด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับล็อกแมนด้วยนะครับผมล็อกแมนเป็นคนที่ทำตัวแอนิเมชันนี้นะครับผม คุณรู้ทางไปบ่ มาร่วมกันหาทางไปกันเถอะพี่น้องค่ะ